สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพามาดูกิ่งตอนของฝรั่งโอกินาวาแล้วก็จะมาตอบคำถาม ของพี่น้องสมาชิกด้วยนะครับว่ากี่วันถึงจะออกรากเวลาตอนกิ่งครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นกิ่งตอนของฝรั่งโอกินาวาที่ที่ผมเพิ่งตอนได้ประมาณสักวันสองวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยกิ่งตอนพวกนี้นะครับผมก็จะไม่พรางแสงให้นะครับเช่นว่าเอาฟอยล์มาหุ้มหรือว่าเอาถุงดำมาคลุมเพื่อพรางแสงเนี่ยก็จะทำให้ออกรากง่ายนะครับแต่ช่วงหน้าฝนนี่ ไม่ต้องก็ได้นะครับในช่วงระยะเวลาที่ออกรากนี้อาจจะนานกว่าฝรั่งกิมจูนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระยะที่รอได้นะครับแต่ถ้าช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยครับแสงแดดจัด ทำให้รากฝรั่งเนี่ยออกรากยากเนี่ยก็ผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าท่านใดที่มีฝรั่งโอกินาวาอยู่นะครับก็ให้ใช้ฟอยล์หุ้มหรือว่าเอาพวกถุงขยะที่หรือว่าถุงสีดำเนี่ยมาหุ้มพรางแสงให้เขาเพื่อให้เขาออกรากได้ดีนะครับถ้าเพราะว่าถ้าไม่หุ้มเนี่ยเวลาที่โดนแดดจัดๆนะครับด้านที่โดนแดดจัดๆเนี่ยสมมุติว่าด้านนี้โดนแดดด้านนี้จะไม่ออกรากครับแต่ว่าเขาจะออกรากในด้านที่โดนแดดน้อยกว่าครับเวลาฝรั่งออกรากเนี่ยท่านจะสังเกตดูได้นะครับ สำหรับระยะเวลาในการออกรากนะครับสำหรับ ฝรั่งโอกินาวาเนี่ยจะมีระยะเวลาในการที่จะเริ่มตั้งแต่ตอนแล้วก็ออกรากนี้ก็อยู่ประมาณช่วงสัก ห้าสิบถึงหกสิบวันนะครับถ้าเป็น ช่วงหน้าฝนนะครับประมาณไม่เกินหกสิบวันเนี่ยเราก็ตัดได้หรือสองเดือนเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยจะออกรากช้าและออกรากยากกว่าช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวนะครับถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ก็ประมาณสักเจ็ดสิบถึงเก้าสิบวันเลยนะครับถึงจะออกราก ผมพูดเนี่ยในกรณีที่ว่าเราตอนโดยไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับแต่ว่าถ้าใช้น้ำยาเร่งรากนะครับในช่วงหน้าร้อนเนี่ย น้ำยาเร่งรากจะช่วยให้รากออกไวขึ้นครับ จาก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบวันก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบวันประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเห็นรากแล้วก็ตัดมาชำได้นะครับสำหรับฝรั่งโอกินาวา ครับ นี่ก็เป็นกิ่งที่ผมตอนไว้นะครับก็ปลูกเป็นเพิ่งจะปลูกยังไม่ถึงปีนะครับผมก็ตอนกิ่งไว้ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมตอนไว้ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เป็นกิ่งใหญ่ที่ผมตอนไว้นะครับถ้ากิ่งประมาณนี้นะครับระยะเวลาในการตัดกิ่งอย่างน้อยก็ต้องสามเดือนขึ้นไปเพื่อให้รากเขาเต็มที่แล้วก็ถ้ารากน้อยเวลาเราตัดไปนี่ต้นพวกนี้นะครับต้นลำต้นที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้รากของเขาเลี้ยงลำต้นไม่ได้ก็จะ การแตกยอดแตกใบนี่ก็จะช้านะครับหรือไม่ก็จะทำให้เราตัดได้กิ่งที่ไม่ยาวมากนะครับก็ตัดสั้นๆได้อยู่ถ้ารากไม่เยอะนะครับสำหรับฝรั่งโอกินาวาแต่ถ้าต้องการที่จะตัดยาวแล้วไว้กิ่งก้านมากๆเนี่ยนะครับเนี่ยด้านบนนะครับเป็นฝรั่งโอกินาวาที่ผมตอนเนี่ย ถ้าเราต้องการกิ่งก้านเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้รากของเขานี่ ออกมาเยอะก่อนนะครับถึงตัด ตุ้มนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักสามเดือนนะครับถึงจะได้ตัดครับตุ้มนี้ เนี่ยนะครับถ้าท่านใดไม่มีฟลอยด์นะครับท่านก็เอาถุงดำแบบนี้นะครับมาคลุมได้ อันนี้ผมก็ตอนไว้นานแล้วนะครับไม่ไม่ได้ตัดสักทีครับรากจนเป็นสีน้ำตาลแล้วครับจริงๆถ้าตัดก็ตัดได้นะครับตรงนี้ตัดไปชำก็ ไม่มีปัญหานะครับถึงแม้รากจะเป็นสีน้ำตาลก็ กิ่งพวกนี้ก็ชำได้เป็นปกติครับ มาดูอีกต้นหนึ่งที่ผมตอนไว้นะครับต้นนี้ก็หลายกิ่งพอสมควรนะครับผมก็ตอนไว้ประมาณนี้ครับถ้าหลังจากที่ตอนเสร็จเนี่ยถ้าผมอยากจะให้รากของเขา ออกมาเร็วขึ้นครับผมก็จะใช้น้ำยาเร่งรากฉีดเข้าไปในตุ้มตอนพวกนี้นะครับแล้วก็หาถุงดำมาคลุมหรือว่าเอาพวก ฟลอยด์มาห่อไว้นะครับจะก็จะทำให้ออกรากง่ายขึ้น ครับ มาดูตุ้มตอนขนาดใหญ่ที่ผมตอนไว้นะครับอันนี้ก็ได้ประมาณสัก สองเดือนกว่าแล้วนะครับเนี่ย ก็เริ่มจะออกรากอันนี้ตรงนี้เป็นรากของเขานะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้รากเริ่มออกแล้วนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นรากนะครับตรงนี้ ก็เริ่มจะแทงออกมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนโอกินาว่ากิ่งใหญ่นี่ประมาณสักสองเดือนกว่าเนี่ยก็จะ ก็จะได้รากประมาณนี้นะครับอายุการตอนประมาณสองเดือนกว่านะครับ ดูกิ่งนะครับดูกิ่งเนี่ยขนาดนี้เลยนะครับกิ่งที่ผมตอนเนี่ยครับเราดูด้านบนนะครับ ดูด้านบนกิ่งตอนนี้ครับเป็นกิ่งขนาดใหญ่ที่ผมตอนไว้นะครับพอดี ลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับว่า ต้องการกิ่งตอนขนาดใหญ่ผมก็เลยตอนไว้นะครับ เขาสั่งไว้ตั้งแต่ประมาณสามเดือนก่อนแล้วนะครับผมก็ตอนไว้เนี่ยพอ ครบระยะเวลาที่จะตัดแล้วเนี่ยอีกประมาณสัก ไม่เกินเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็จะตัดแล้วแล้วก็ส่งลูกค้าที่เขาสั่งจองไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ